ด่วนเตือนอากาศล่วงหน้าสำหรับวันพรุ่งนี้ สิบสาม ธันวาคม หกแปด สำหรับสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอาจจะมีฝนตกโปรยปลายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอาจจะมีฝนตกโปรยปลายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนตกโปรยปลายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีส่วนภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าพร้อมกับมีฝนตกโปรยปลายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีและจังหวัดระยองกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งก็ยังมีฝนเยอะอยู่นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดสงขลาเช่นเคยครับประกาศนี้เริ่มมีผลทันทีตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ